Lost in stars, reaching for who we are. Lost in Mars, never going down for what. Follow me, my dear. I've got plans for you up here. So this one last chance. Let's get on a rocket ship and ride to the moon.
ใช่แก๊งขี้ร้องไอ้ควายใช่แก๊งขี้ร้องไอ้สัตว์ไอ้แก๊งขี้ร้องไอ้สัตว์ไอ้แก๊งขี้ร้องไอ้ควายไอ้แก๊งขี้ร้องไอ้สัตว์ไอ้แก๊งขี้ร้องไอ้เด็กขี้อะควายกระจอกไอ้สัตว์เออเออหาเพื่อนก็หาเพื่อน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 
กลางเยอะมาแพ้ตรงกลาง
อ๋อ
พี่วอหน่อยก็อยู่กลางรถข่าวรถข่าวกลาง
ตายเยอะตายเยอะ
ใครว่ากดแอบเก็บ airdrop
ตายตายเพื่อนตายตาย
แอบเก็บ airdrop หน่อยคนนึง
เล่นคนเดียวเล่นคนเดียวเล่นคนเดียวไม่ต้องแย่งไม่ต้องแย่งเล่นคนเดียว
เดี๋ยวกูอยู่ข้างนอกให้
ตาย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 
เติมมันมึงจอดรถบังสะพานไว้อย่าให้
ตีกูจุบไปตีกูจุบไปตีกันกูหน่อย
พี่พี่พี่ผมผมตีตายสามตัวเนี่ยลูก
เออเอาออกไปเออเออเก็บไปเก็บไปเก็บไป
เก็บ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 
ตาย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 
อยู่กลางถนนนี่ก็ได้นะตรงมัน
ตาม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 
เล่นมีดดิเปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดยัดดิเปลี่ยนมีดยัดดิตายเอ๊ะ
อย่าเอาลงน้ำเฮ้ย
อย่าเอาลงน้ำเด็ดขาด
ตัวชุบไหม
ผมมาแล้วเพื่อนบอสผมมาแล้ว
มึงได้ยินไหมเนี่ย
พี่ตีพี่ตีเราเล่นด้านล่างเลยพี่โซนล่างสามแต้มเอ้ยพี่ลูกลูกลูกละแต้มอ่ะได้สามแต้มเหมือนกันพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมยืน
เราไม่ต้อง
สามแต้มบน
แต้มเราสูงตอนนี้แต้มเราสูง
ลงลงอือตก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 โอ้โห
ตรงโกดังอ่ะพี่หลงตายไอ้บุรพาตาย
อ่ะกูกูมานะ
มาไม่มาเอาทัว
ดาวตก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 
ตกตกเพียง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 
ตาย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 เอาไปในพุ่มเพื่อนเอาไปในพุ่มในพุ่มในพุ่มตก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 โอ้โหไอ้เชี่ยกูคมจัดว่ะไอ้สัตว์เพื่อน
โอเคหนีแล้วโอเค
ไปไหนกันหมดอะทำไมทั้งหมดน้อยจังอะ
ตัวซ้ำให้หน่อยยิงตัวซ้ำให้ผมหน่อย
ฟังนะ
มามาเต็มแล้วนะซ้ายมาสี่ห้าคันนะ
ตายเพื่อนตายตาย
เอาศพออกด้วยดิใครตีตายเอาศพออกด้วย
ตาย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 
There will be my heart waiting for you, my baby.
มีเลยมีเลย นอนนอนไม่ชุบนอนนอนไม่ชุบนะไม่ชุบนะ
Let's get on a rocket ship and ride to the moon. There will be my heart waiting for you, my baby.
ได้แล้วมือรถหน่อยแจ็คมือรถหน่อย
ตายตายตาย
ขอโทษมันด้วย
เออเอาลาดากันนะ
ไม่ได้ใครดำด้วย
กล้วยกล้วยกล้วยตอกครับตอกเล่นรีต่อ
ไม่เพื่อนรีบจบแล้วเพื่อน
โอเคโอเคสวย
ตายเฮีย
ตายเพื่อนตายตาย
มาตายอีกแล้ว